ก่อนว่า สู้ไหมสู้ไม่สู้ก็ต้องสู้66เบา
ให้เลย แต่ไม่กด
ๆเหนื่อยว่ะ จะได้เอาของฟรีแต่ละทีโอ้โหแม่ง
เมื่อกี้ได้ชุบกันเปล่า
ฮะ
เมื่อกี้ได้ชุบกันเปล่า
ชุบมั้งชุบชุบชุบ มีฝั่งนี้ตัวหนึ่ง อ๋อ โดนลุมโอ้จบแล้ว
โอ้อุตส่าห์ยิงหัว
<laughs> อะไรช่วยช่วยกัน
ช่วยกันอยู่แล้ว เป็นแฟน
มาชุบเขาก่อนมาชุบเขาก่อนดูทรงแล้วเพื่อนน่าจะเอาจริง <laughs> ดูทรงแล้วเราน่าจะไม่ได้ชุบกันอะ เฮ้ยชิบหายละ
อืม
เอ้า เหลือตัวเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเก็บ Desert ไว้ให้
ในใช่
เอา อยู่เนี่ย นี่นี่นี่ นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
ขวา ระวัง
กลัวมัน กลัวมันจะนี้ว่ะ เห็นมันไม่เล่นหลายตาละกลัวมันจะเก็บเงินนะดิ
นี่ก็ข้างบน บนหัวเนี่ย
อืม
เบิดไหม
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนก็ได้
นี่บนล่าง
อืม
บนล่าง
ว่าแล้วว่ามันต้องแบบอันเนี้ย มันเก็บเงินอะ อืม มี AW ตัวจะเล่นไหมถ้าตัวจะเล่นก็เอามาเอากับเขาอันนึง
นี่ กระสุน
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นไม่เป็นเลย โอ้ย
พูดดีๆดิ
โอ้ขอโทษค่ะ มันเก็บเงินนะเซ็งนะ ร่วงหนึ่ง ก็ขึ้นไม่ได้
มันอยู่นี่ ตรงเนี้ย
อืม
มันเจ็บนะ
อืม เอาเด้อ สวย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างครับผมหลังจากที่เราได้แอบฟังสองคนนั้นจงเก่งหนงหนิงกันนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกิจกรรมที่ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะ กำปั้นแห่งคอบร้าครับผมนะเขาบอกว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยชุดอะไรเนี่ย นี่เหมือนชุดที่มันอยู่ในกิจกรรมใช่ป่ะของผู้ชายใช่ป่ะมันเป็นผู้หญิงโอเคเดี๋ยวเราจะเอาของที่เราเหมือนมีแล้วออกนะครับผมนี่มั้งอันนี้โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า <coughs> ไอ้นี่ท่าอะไรเนี่ย เอ้ยน้องๆท่ากาว พัน เฮ้ยถือว่าเท่นะครับเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่9เลยป่ะโอเค19ไม่ต้องเตือน19อ่ะ19บวกไปด้วย บวกไปแค่49ละ โอ้ ไปเลย บวกอีก49ปั๊บ เป็น2รอบนี้บวกอีก99ก็เท่าไหร่ละ167ละ บวกอีก199นี่366แล้วนะ366โอ้โหได้หน้ากากครับผม โอ้ยดูดิ แล้วก็บวกอีก399นี่ก็700แล้วจะได้อะไร เฮ้ยเพื่อน นี่399แล้วเนี่ย ต่อไป499แล้วนะ499ที่1,200เพชรแล้วนะ โอ้โห อะไรออกมาเฮ้ยได้อะไร ได้อะไรเนี่ยโอ้โหได้รางวัลหายากนี่รางวัล499เลยนะครับเนี่ยไอพื้นหลังเนี่ย ไอคอน เดี๋ยวใครโทรมา แป๊บนึงนะพ่อโทรมา ฮัลโหลสวัสดีครับ
เปียกว่า
ไม่เปียกครับไม่เปียกครับไอ้นี่แหละครับเอาปิดหน้าต่างไว้ครับ
เอาละต้นตากได้แห้งยังเนี่ย
น่าจะเกือบแห้งแล้วครับ
เดี๋ยวให้เขามารับไปนะ
อ๋อได้ครับ
กินอะไรยังกินยัง
อ๋อสั่งข้าวไปแล้วครับ
ไปหาอะไรกินนะขับรถติดไหม
อ๋อไม่ไปไหนครับไม่ไปครับ
อันนี้ไม่ไปเหรอ
ครับผม
ไม่ไปหมดเลยเนี่ย
โอเคพักครับพักครับ
ไม่กินนะ
ไม่กินครับ
ซื้อไปกินที่บ้านเองนะ
จ้าจ้าจ้า
นะ
ครับผม
ซื้อน้ำมะพร้าวอ่ะน้ำมะพร้าว
อ๋อเดี๋ยวซื้อให้ครับเดี๋ยวซื้อ
มีป่ะมีป่ะ
มีเดี๋ยวไปเดินไปซื้อให้ครับ
เดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยวให้ตังค์
อ๋อไม่เป็นไรครับมีตังค์ครับ
ลูกเท่าไหร่
ลูกละ30ครับ
เอา4 ลูก 5 ลูก
ได้ได้จ้ะจะซื้อให้จ้ะ
ซื้อเก็บอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเก็บตังค์นะ
จ้ะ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 
เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว อยากจะนอน
จ้ะจ้ะจะนอนจะนอน
ขับรถมาตั้ง11 ชั่วโมงเนี่ย
โอเคครับผม
แล้วก็เป็นไรป่ะ
ไม่เป็นไรครับสบายดีหายเมื่อยแล้ว
หายเมื่อย แข็งแรงด้วยงั้นมาวิ่งกันต่อไหม
ไม่วิ่งครับอัดคลิปอยู่ครับเดี๋ยวขออัดคลิปต่อกันครับ
โอเคโอเคโอเค
ครับผม
เดี๋ยวซื้อด้วยกันเพราะเยอะต้องแวะซื้อนะโอเคนะ
โอเคจ้ะ ได้จ้ะเดี๋ยวเสร็จงานก่อนนะเดี๋ยวไปตามให้จ้ะ โอเคครับผมนะต่อไปก็599ครับผมนะโอ้โห นะก็เพิ่งกลับมาจากหนองคายครับผมนะก็หายไป2 วันนะไปเอารถ พี่สาวนี่ก็เท่าไหร่ละ599 1,800แล้วมั้งใช่ไหม โอ้ได้ชุดมา โอ้ได้699นี่เท่าไหร่699นี่ได้ท่าเหรอ บวกอีก699โอ้โห โอเคทั้งหมดผมเสียไปเท่าไหร่เนี่ย ผมต้องคำนวณ 8,000 ใช่ไหมลบ5470เสียไป 2,530 ไดมอนด์นะ กับกิจกรรมกำปั้นแห่งคอบร้าครับผมนะ ก็เดี๋ยว เห็น เมื่อวานหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหมือนแบบเห็นแวบๆเนี่ยอะไรเนี่ย เล็งแม่นแท่นไร้พ่ายเฮ้ยชุดใหม่เหรอ ไม่อะไรอีกล็อกอิน โอเคนี่อะไรอ่ะ เปิดสตาร์เฮ้ยโคตรเท่เลยชุดอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่างเท่เลยทุกคน ก็อย่างเฟี้ยวเลยอ่ะทุกคนโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะกิจกรรมร้านค้าโมโคย้อนรอยวันวานเนี่ยเข้าดูสิ กิจกรรมอะไรนี้ร้านค้าโมโคร้อนรอยวันวานย้อนรอยย้อนรอยไม่ใช่ย้อนรอยไม่มีไอวอลที่ผมยังไม่มีแต่มันก็มีชุดนี้ด้วยชุดผู้หญิงเฮ้ยชุดผู้หญิงผมไม่ยังไง ชุดเรดบลูอะไรสักอย่างเอาชุดนี้แล้วกัน ก็รางวัลพิเศษเอาเป็นรางวัลพิเศษเหมือนจะมีหมดแล้วมั้งงั้นเอาเป็นอะไรก็ได้ไปแล้วกันเนาะอย่างนี้แล้วกันตกลง เลิกเลยโห โหยากเหมือนกันนะ ครั้งแรกก็9แล้วนะ โอ้ เก้านี่อะลองอีกหน่อย เราจะใช้แค่ประมาณ400เพชรพองั้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้เราก็จะไม่เอาครับผมรอไปแบบรอจนแบบมีกิจกรรมแบบลดราคากันนะก็สำหรับใครอยากวัดดวงก็มาเล่นกิจกรรมราคาโมโคซะนะโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากผมนะก็คงต้องขอตัว ลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะนี่คือกิจกรรมอะไรเนี่ย เฮ้ยมีแบบสร้างห้องด้วยเดี๋ยวโอ้โหตกใจหมดเลยดนตรีดัง มันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ ชุดอยู่ด้วยเหรอเฮ้ยชุดเท่นะ นี่ชุดอยู่นี่ใช่ไหมตรงกลางอ่ะลองยิงกระสุนนี่ กระสุนทองเฮ้ยมีกระสุนทองด้วยเปลี่ยนมีเปลี่ยนเนี่ย นี่กระสุนทองคือยิงก็ได้ของตรงกลางเลยใช่ป่ะเฮ้ยมันมีท่าทางมันอยู่ด้วยอ่ะ คือกระสุนเงินลองเอายิงกระสุนเงินก่อนแล้วกันนะ กระสุนเงินนี่คือยิงแบบแรนดอมใช่ไหมไม่ต้องแสดงอีกโอเคไปเด้งเข้าไปอ้าวเฮ้ยกระสุนเงินอยู่ดีก็เข้าตรงกลางเฉยเลยฮัลโหล นี่เราก็สามารถยิงกระสุนเงินแต่กระสุนทองรู้สึกว่ากระสุนทอง499นะทุกคนคือเราสุนเงินไปก่อนแล้วกันนะ สุนเงินก่อน โอ้ยสุนเงินได้นี่ สุนเงิน499999นะเอายิงกระสุนเงินต่อ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ถ้าเรายิงกระสุนเงินมันมีโอกาสออกที่เดิมป่ะ อ่ะตอนนี้นะอ่ะ299แล้วเพชรจะหมดแล้วอ่ะลองดู อ่ะ399อ่ะดูดิ โอ้อ๋อมันจะไม่ออกซ้ำใช่ไหมอ่ะ สุดท้ายชุดที่ราคาเท่าไหร่ โอ้ท่าอะไรท่าบูย่ากัปตันบูย่า ชุดราคา999นะเพิ่มเรท คืออะไรเพิ่มเรทคือตอนเนี้ยค่ายิงเท่ากันเลยทุกคนนะเห็นป่ะ นะค่ายิงเท่ากันเลยนะจริงๆเรายิงกระสุนเงินก็ได้นะไม่ต้องยิงกระสุนทองครับใช่ไหมทุกคน คือถ้าค่ามันเท่ากันเลยเอากระสุนเอาลองยิงกระสุนทองสักครั้งนี้ กระสุนเงินก็9999ใช่ไหมตอนนี้เรามีเพชรเท่าไหร่3749ลบ9999ก็เหลือ 2,000 ใช่ไหมโอ้โหเหลือ 2,000 เองนะแต่ลองยิงกระสุนทองเนี่ย ปรับไปยังไงมันก็ได้ครับผมคนนะคือยิงกระสุนเงินกระสุนทองคือ มีค่าเท่ากันครับผมนะคือไม่แตกต่างกันเลยนะ รู้จะเพิ่มทำไมคือเหมือนกับว่าถ้าเรา อยากเสียเพชรน้อยนะครับ เราก็ยิงกระสุนทองไปเลยครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสได้4อย่างตรงกลางอยู่แล้วนะกระสุนทองนะแต่ถ้าเราจะวัดดวงใช่ไหมวัดดวงเมื่อกี้ผมคือวัดดวงนะคือใช้กระสุนเงินคือเนี่ยตอนนี้ผมใช้กระสุนเงินด้วยกระสุนทองด้วยผสมกันก็คือว่า ขาดทุนนะเอาจริงนะถ้ายิงกระสุนทองไปเลยมันก็จบแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากของขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย มันมีกล่องไอ้นี่อยู่ด้วยทุกคนเฮ้ยเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยสัก10กล่อง วัดดวง โอ้โหไอ้เนี่ยแว่นตามาขายเฉย เนี่ยอีกสักหน่อยสักหน่อย โอ้ได้ชุดมาตั้งชุดหนึ่งตอนนี้แลกกันได้บ้างแลกไม่ได้ครับมีแค่22เหรียญนะไอวอล80นะโอเคนะบ๊ายบายนะครับจุ๊บๆนะส่วนเนี้ย